สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับอะโวคาโดอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอะโวคาโดพันธุ์เจมนะ ก็คือตอนนี้เริ่มเก็บนะครับ เริ่มเก็บวันแรกเลยนะครับอะโวคาโดพันธุ์เจมนี่ครับลูกลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ ผิวมันนะ แตกต่างจากพันธุ์แฮทนะครับ รูปทรงก็จะเป็นวงรีแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เก็บนะครับก็จะคือจะใช้กรรไกรในการเก็บนะ นี่ครับ ตัดให้มันเหลือก้นประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดเหลือไว้เนี่ย เวลามันสุกเนี่ยมันจะเหี่ยวแฟบเหมือนแบบว่าลูกบอลหมดลมเลยนะนี่ครับลูกใหญ่ๆเลยนะครับอะโวคาโดพันธุ์เจมนะ ก็พันธุ์นี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาสุกมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออก ม่วงๆนะครับ ออกดำม่วงนะ แต่ว่าตอนนี้ตอนที่เก็บเนี่ยก็คือว่ามันยังเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ เก็บทุกลูกนะ ลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับ สลับกันไปนะครับ ตอนนี้ ก็หัวหน้าน่าจะเอาไปลองทดสอบขายเช็คดูราคานะครับ ว่าจะได้ราคาดีหรือเปล่าเนี่ยครับอะโวคาโดพันธุ์เจม เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าที่ไทยจะยังมีปลูกหรือยังนะครับอะโวคาโดพันธุ์นี้นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บอะโวคาโดพันธุ์นี้ อันนี้ก็กรรไกรในการตัดก็ปลายนี่ก็จะทำออกแบบมาให้มันทู่นะ เพื่อที่จะไม่ให้มันไปทิ่มโดนลูกอะโวคาโดนะครับ เวลาเราที่เราจะไปหนีบแบบนี้นะครับ หนีบแบบนี้นะ โอเคครับอะโวคาโดพันธุ์เจมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ